ผ่อน 48 งวด ดอกเบี้ยศูนย์กลมๆเลย
They call me a god. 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 Let's go.
สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดแล้วก็ที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศวันนี้ผมมีตัว4ประตูรุ่น XLS นะครับราคาขายอยู่ที่ 879,000 บาทตอนนี้นะครับ4ประตูรุ่น XLS ดาวเริ่มต้น 20% ผ่อน 48 งวดดอกเบี้ยศูนย์กลมๆเลยเดี๋ยวเราไปดูครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเริ่มจากตัวชุดกระจังหน้านะครับคันนี้ใช้กระจังหน้าแบบทรง Raptor นะครับตัวหนังสือ FORD เป็นฟอนต์ใหญ่รังผึ้งใหญ่นะครับใส่ตรงรุ่นนะครับ พวกขาพวกการใส่เนี่ยคือตรงรุ่นเลยเราไม่ต้องแปลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Ford Next Gen โดยตรงไฟหน้าเป็น C-Cam LED แบบนี้นะครับของเดิมเสริมด้วยตัวครอบไฟนะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัวชุดกันชนด้านหน้านะครับเราเปลี่ยนใหม่เป็นของแบรนด์ Hamer นะตัวนี้จะเป็นงานเหล็กนะครับรุ่นที่ใส่จะเป็นรุ่น Atlas จะมีไฟตัว C เป็น LED สีขาวแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นพวก XL อะไร XL Plus แล้วก็ตอนเดียวเนี่ยที่ไม่มีไฟตัดหมอกอ่ะใส่รุ่นนี้ไปก็ใช้ไฟตัดหมอกได้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีหูลากมาให้ ตัวนี้หูลากที่มากับตัวชุดกันชนนะครับแล้วก็แข้งล่างตัวนี้เป็นงานเสริมเข้ามานะครับแต่ว่าเป็นของ Hamer นะ แข้งตัวนี้ก็จะเป็นออปชั่นเสริมนะครับไม่ได้มากับตัวชุดกันชนหน้านะแต่ว่าเป็นออปชั่นเสริมของ Hamer เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กัน สำหรับรุ่นนี้นะครับเดิมๆเนี่ยไม่มีโช้คฝากระโปรงด้านหน้านะครับคันนี้เราใส่เสริมเข้าไปคู่หน้า1คู่นะครับก็ใช้งานได้ดีเช่นกันเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรให้แรงม้าอยู่ที่170แรงม้านะครับเป็นระบบเทอร์โบเดี่ยวนะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยชุดอินเตอร์คูลเลอร์พัดลมหน้าเครื่องเนี่ยตัว Ford Next Gen จะเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ไดชาร์จอยู่ด้านบนตามสโลแกนของ Ford ก็สามารถลุยน้ำได้สูงถึง80 เซนการ warranty เครื่องยนต์ของ Ford Next Gen นะครับก็5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับคันนี้นะครับจะทรงยก2นิ้วนะ ด้วยการรองก้อนนะครับแล้วก็โช้คเดิมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันด้านข้างก็ซุ้มล้อแบบทรง Raptor นะครับขนาดประมาณ4นิ้วทรงก็จะเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงซุ้มล้อก็มีให้เลือกหลายแบบ6นิ้วมีหมุด6นิ้วดำด้ามลายเฟืองนะครับแล้วก็ทรง Raptor ก็เลือกได้นะสวยทุกลายเลย แม็กยางช่วงล่างคันนี้นะครับเปลี่ยนใหม่ของเดิมรุ่น XLS เนี่ยเป็นแม็กอลลอยขนาด17นิ้วคันนี้เปลี่ยนเป็นขอบ20นะออฟเซ็ตติดลบ44นะครับเป็นสไตล์อเมริกันแล้วก็ยางเป็นยาง full size ตัวนี้จะเป็นยาง MT ไซส์33x12.5 นะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกเป็นของแบรนด์โยงนะครับเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงใหม่นะครับให้มันสั้นลงนะเพื่อเลี่ยงการกระแทกกับปีกนกด้านล่างนะครับ อ่ะบันไดข้างมีมาให้อยู่แล้วนะครับมือเปิดใส่เบ้ากันรอยให้นะครับข้อฝาถังน้ำมันแล้วก็ roll bar ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นของตัว Hamer รุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่น Warrior Plus นะครับตัวนี้ก็จะมีสปอตไลท์ด้านหลังนะเวลาเราใส่เกียร์ถอยสปอตไลท์จะติดนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะยาวกว่าตัว Warrior รุ่นแรกนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยพิเศษเลยเดี๋ยวดูนะ สำหรับตัว roll bar ก็จะมีตัวสปอตไลท์ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวนี้ นะอันนี้ก็ใช้งานได้จริงนะสามารถพับเก็บได้นะครับผ่านรีโมทนั่นเอง อันนี้พับเก็บผ่านรีโมทได้นะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ย ตัว roller shutter ก็คือฝาปิดด้านท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ Hamer เช่นกันเป็นไฟฟ้านะบังคับผ่านรีโมทตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทหน้าตามัน จะมีเปิดปิดไฟแล้วก็ตัวเปิดปิด ฝาท้ายแบบนี้เห็นไหม จะสไลด์นะครับแล้วเราจะกดปิดเราก็กดอยู่ได้เลยนี่ แล้วก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวควบคุมอีกตัวหนึ่งถ้าเราไม่ใช้รีโมทจะมีสวิตช์ตรงนี้ สามารถกดปิดเปิดได้นะครับ นี่สไลด์ไฟฟ้าตัวนี้กันหนีบได้นะกันหนีบได้นะครับ ลองปิดฝาท้ายแล้วก็เอามือแย่แบบเนี้ยมันก็จะกันหนีบได้ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ Wildtrak 4x4 จะเป็น LED แบบนี้เลยนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่นะเป็นของงานซัพพลายเออร์นะครับกันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่เป็นของแบรนด์ Hamer เช่นกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวนิยมคันนี้หลักๆชุดแต่งจะเป็น Hamer ทั้งคันนะครับยกเว้นบันไดข้างที่เราไม่ได้เปลี่ยนแค่นั้นเองก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรถยนต์ฟอร์ดป้ายแดงแต่งออกจากโชว์รูมทักได้ที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยทุกอย่างจัดการให้หมดเลยก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ปอนฟอร์ดแล้วก็ ฝากกดติดตามเพจปอนฟอร์ดพระนครด้วยนะครับสวัสดีครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put